ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นป .สาม โรงเรียนอนุบาลวงศสวัสดิ์พัฒนา โดยครูอิ๋วภนิดาวงศสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ทุกคน ครูอิ๋วเองค่ะ มาพบกับครูอิ๋วกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในช่วงบ่ายนี้ คุณครูจะสอนแกรมมาไวยากรณ์ค่ะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ให้นักเรียนเปิดหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เลยค่ะ เปิดแล้วยังคะ ถ้าเปิดแล้วไปเรียนกันเลย นักเรียนทุกคนเปิดหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ มาดู grammar ไวยากรณ์กันค่ะ รูปประโยคที่ใช้พูดถึงการเล่นกีฬานะคะ Let's play ตามด้วยชื่อกีฬาค่ะ Let's play ตามด้วยชื่อกีฬา หมายถึงไปเล่นชื่อกีฬานั้นกันเถอะนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ Let's play badminton. Let's play badminton. อ่านตามคุณครูค่ะ Let's play badminton. Let's play badminton. แปลว่าไปเล่น badminton กันเถอะนะคะ ถ้านักเรียนอยากชวนเพื่อนไปเล่นฟุตบอล Let's play football นะคะ พูดว่า Let's play football ไปเล่นฟุตบอลกันเถอะ ถ้าอยากชวนเพื่อนไปเล่นบาสเกตบอล ลูกก็พูดว่า Let's play basketball นะคะ Let's play basketball ไปเล่นบาสเกตบอลกันเถอะนะคะ มาฝึกอ่านประโยคข้างล่างกันบ้างค่ะ Let's play badminton. Let's play tennis นะคะ ไปเล่น badminton กันเถอะ ไปเล่นเทนนิสกันเถอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ มาดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ รูปประโยคคำถาม คำตอบว่ามีหรือไม่มีอุปกรณ์กีฬานะคะ รูปประโยคคำถามจะขึ้นต้นด้วยกริยาช่วย do และตอบด้วย yes หรือ no นะคะ ขึ้นต้นด้วย do และตอบ yes หรือ no รูปประโยคเป็นดังนี้ค่ะ รูปประโยคคำถาม ขึ้นต้นด้วย do Do you have ค่ะ Do you have ตามด้วยอุปกรณ์กีฬา คุณมีอุปกรณ์กีฬาหรือไม่นะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ Do you have a bat? Do you have a bat? อ่านตามคุณครูค่ะ Do you have a bat? Do you have a bat?
คุณมีไม้ปิงปองหรือไม่ อ่า bat อ่า bat ก็คือไม้ไม้ปิงปองนะคะ รูปประโยคคำตอบค่ะ ถ้ามีตอบว่า Yes I do. ถ้าไม่มีตอบว่า No I don't. No I don't นะคะ ถ้าต้องการบอกว่าตนเองมีหรือไม่มีอุปกรณ์กีฬา รูปประโยคจะเป็นดังนี้ค่ะ ถ้ามีอุปกรณ์กีฬานั้น ให้พูดว่า I have อุปกรณ์กีฬา ตัวอย่างนะคะ I have a bat. ฉันมีไม้ปิงปองนะคะ I have a bat. อ่านตามคุณครูค่ะ I have a bat. I have a bat. ฉันมีไม้ไม้ปิงปองนะคะ ฉันมีไม้ปิงปอง ถ้าไม่มีอุปกรณ์กีฬานั้น ให้พูดว่า I don't have I don't have อุปกรณ์กีฬานะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ I don't have a mitt. I don't have a mitt. อ่านตามคุณครูค่ะ I don't have a mitt. I don't have a mitt. ฉันไม่มีถุงมือเบสบอลนะคะ ฉันไม่มีถุงมือเบสบอล มาดูประโยคในตารางข้างล่างกันค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ และส่งเป็นคลิปวิดีโอมาให้ครูนะคะ ก่อนจะส่งเป็นคลิปมาให้นักเรียนแนะนำตัวเองก่อนนะคะ Do you have a bat? นะคะ อ่าน Do you have a bat? Do you have a mitt? Yes, I do. No, I don't. I have a bat. I don't have a mitt. Thank you. Bye bye. ประมาณนี้นะคะ มาดูงานที่นักเรียนจะต้องส่งคุณครูนะคะ งานที่หนึ่งให้นักเรียนเขียนแกรมมาไวยากรณ์หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ลงในสมุดวิชาภาษาอังกฤษ ลงวันที่วันนี้นะคะ และอย่าลืมเขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ งานที่สองค่ะ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการอ่าน Let's play มาหนึ่งประโยค ตัวอย่างค่ะ Let's play badminton. มาเล่น badminton กันเถอะ แปลมาด้วยนะคะ และการอ่าน Do you have ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ครูขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ